มาวัน ตามมุ่งหมาย ผมแหละ ผมได้ไปเปิดประตูแอตแลนติกเรียบร้อยแล้ว ผมได้บอกไปหรือยังคลิปที่แล้ว ผมลืม แล้วผมก็จะมาตกปลาตรงนี้ โรงเรียนผมเพิ่งฉีดวัคซีนนะฮะ เอ้ยเดี๋ยว อันนี้ข้างในถังเลยเนี่ย
อืมแบบนี้
ฉีดวัคซีนแล้วก็บาดทะยักนะฮะ เสียงก็เลยเป็นอย่างนี้
อืม
เขยาเขยาแล้วก็ติด ปลาทองเลยเหรอ ไม้แรกเองนะเนี่ย ฮะปลาทองแปลกๆปลาทองแปลกๆนี่เนี่ย ปลาทองบวกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อะไร ปลาทอง ทำไมบวกสิบเปอร์เซ็นต์วะ
หมอแบตอ่อนบ่
ทุกคนปลาทองจริงด้วย
บ่มีไฟ
แต่ว่าทำไมมันสิบเปอร์เซ็นต์วะ มันบวกสิบเปอร์เซ็นต์ทุกคนเห็นใช่ไหมเมื่อกี้ เบ็ดบักฮะทุกคน
ก็ ตัดถอด
ไม้กลับมาแล้ว แล้วเบ็ดก็ค่อยไป
ที่แบตเก่าไหมอ่ะ
อืม
ทุกคนดูความปิงดิทุกคน
ของ
แบตที่บีโอ
ปิงโคตรโคตรอะทุกคน
มันเอาไปใส่แล้ว เอาไปใส่รถพี่โหไปใส่หยังเปลี่ยนไปแต่ บ่เห็น แบตเก่าบ่มีดอก พอมันยังได้ซื้อใส่ใหม่ซื้อน้ำลูกไก่สามร้อยแบต
ขยเงา ขยเงา
บ่ได้แล้วมันต้องใช้แบต
บวกสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยว
มาจำ
วันนี้มันอะไรเนี่ย บวกสิบเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างเลยทุกคน
มันบ่มีไฟ จังซั่นตาปกติมันบ่ได้ใช้แบต
ยังบอกนะวันนี้มันเป็นวันอัปเดต
มันก็หน่อยๆเลยมันใส่รถ
ยังไงใส่เบ็ดนะ แล้วก็ติดดาวตกทุกคน
เอาหัวแล้ว
เดี๋ยวทุกคน เห็นเลลิกเดี๋ยวนี้มันหาแบบนี้ได้แล้วก็ตกปลา
ที่แบตเก่า
เห็นอะไร
นะ
ที่แบตเก่า
แบตมันก็
เห็นอย่างว่ามันก็ประเด็นเข้าตัว
มันเห็นหาใส่ แบตมันจะรถคันแม่มันซื้อมาแต่บ้านเกาะมันซื้อ
ทำไมมันไม่เด้งเข้าตัวล่ะทุกคน
มันหมดคุณภาพแล้วสบาย
งง
มันไปซื้อแบตใส่ใหม่ สามร้อยน้ำตาลไก่
มาทุกคนหาเงินยาวๆ
ต้องเอาแบตหน่วยอื่นมาจำรถคันอื่นมาจำ
ตัวยังใหญ่
ยัง ยังบ่อึดอะไร
ท่านี้ก็ถึงเลเวลเอ้ยผมลืมบอกนี่
ยังยำถึงเช้ายังไปยำ
ผมเลเวลยี่สิบเก้าเพราะว่า
เนี่ยที่ตำตา
ผมไปเล่นนอกรอบมา ผมก็จะหาเงิน
หาเห็ดเวลาอยากสั่งมันเรียน
ว่าจะหาเงินถึงเก้าหมื่นแต่ผมว่าผมพอเลยแต่ผมก็เลยออก แล้วก็ค้างอยู่เลยยี่สิบเก้าเลย
มันแจ้งตาใสจังเฮ็ดจังยำนี่จังตา
ดึงขึ้นปึ๊บ อ่า โลมาฮะ โย่นั่นโลมาใช่ไหม ไม่ใช่
ใช่เลยมึง เอาหน้าเบิ่ง
ดูเลย
แขน
แขนหายแล้ว นี่ หายแล้ว
เดี๋ยวไปอาบน้ำ เห็นข้างล่าง
มันสมบ่ได้
เนี่ย
อันนี้มันส้ม
แต่นั้นหนึ่งเลยก็เลย
ทุกคนผมจะหลุดเบ็ดไม่ได้นะ ไม่ใช่แล้วเนาะ เบ็ดนี้มันหลุดง่าย เพราะว่ามันสั้น การเข้าไปมันสั้น ผมไปบอกข้างบนดีกว่า บอกข้างบนมันดีกว่า โลมาแล้ว เห็นปลาอื่นโลมาแล้วไง <laughs>
บ่มื้ออื่นจังยำ ยามมื้อเช้ามันทำมันคืนมันเฮ็ด
มันเข้ามาตอนที่มันจะอัปเดตหรือเปล่าทุกคน ทำไมมันอันนี้
จอยเปิดพัดลมให้กัน พัดลม บ้านทั้งหัว
ไม่
มันอยู่โอเค
ไม่รู้ ไปเสียงแรกอะ
แม่น
อะไรอะทุกคน
สถานีผู้ใดกินเนี่ย
คอยพูดเดียว เมื่อวานมันแบบมันกลายเป็นโยเกิร์ตไปเลยอ่ะ
ใจมันถึงกันนะ
เพิ่งนอนลงเองนะอาจารย์
โอ้ยปวดหัว
โอ้โห เออเจ็บนะทุกคน ผมรู้สึกอะไรบางอย่าง มันยื่นออกมาหรือเปล่าตรงหิมะ ทุกคนว่าไหม มันยื่นออกมาหรือเปล่าแต่ก่อนมันไม่มีนะมันมีแต่ไม้สามสี่ห้าแท่ง แต่ตรงนี้ทุกคนตรงเนี้ย มันยื่นออกมาหรือเปล่าทุกคน ใครรู้คอมเมนต์ด้วยแต่ แต่เขาคงไม่ดูต้องหมดหรอก
กอดขาขึ้น นอนเสียง
เวล 38 อีกยาวไกล ว้าว โอ้ระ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 ตับปักตับปัก มันดิ้นอะไรของมันเนี่ย มันดิ้นอะไรของมันอย่างนั้นนะทุกคน จับทางไม่ถูกเลย แล้วเป็ดผมมันก็กากด้วย มึงมาอีกแล้วใช่ไหม พ่อมึงให้ได้ เห็นมันมากวนประสาทผมทุกคน โอ้ยเบ็ดผมยิ่งกากอยู่
ไม่เห็น
เมื่อไหร่จะได้เบ็ดแชมเปี้ยนมานะ
มีสองมีโอกาสไป ไปเป็น
แล้วนะทุกคน มันมีเบ็ดหนึ่งที่ใกล้เคียงกับเบ็ดแชมเปี้ยนมากแต่ว่าตกได้ ไม่เท่า ตกน้ำหนักได้ไม่เท่าเบ็ดแชมเปี้ยน ผมไปดูกันอยู่เกาะกันริฟ Heart of the อะไรไม่รู้ ดึงลงมา ผิดตัวหรือเปล่า ไม่ใช่ละ โอเค ติดตามสายฟ้าแต่ไม่มีสายฟ้าสายฟ้าฮะสายฟ้า ลองขายทั้งตัวดูจะได้เท่าไหร่ สี่พันเองอุ้ยผมมีตังค์หกหมื่นเลย เออเดี๋ยวกันนะ ผมว่าผมไปตกอยู่เกาะแกนดีฟดีกว่า เอ่อ การด่วนไม่น่าจะได้ ต้องชื่อการด่วนแล้วไม่รู้ จุดฟาร์มเงินนั่นน่ะเกาะแกนดี แล้วผมขอไปหาเบ็ดที่มันลอกใหญ่กว่านี้ดีกว่า ไปอ่าวรถฮะ เลโก้ฮะ และอารถอารถไม่ที่ให้ซื้อเบ็ดเพียบ ผมว่าจะไปซื้อเบ็ดฟีนิกซ์ดีทุกคนแต่เบ็ดฟีนิกซ์มันกากนะทุกคน ผมว่าผมไม่ซื้อดีกว่า นี่ไงตรงซื้อ เปง อ่าตัวผมก็ออกมาแล้ว <laughs> โอ้ขอเลยละหกสิบไอ้ชิบหาย
ยามใดสิไปอาบน้ำ
แป๊บนึงทำคลิปนี้เสร็จก่อน
เหรอ
โชคสองร้อยทุกคน
ใกล้สิมีงานใกล้แล้ว
โชคสองร้อยผมเอาเลยละกัน
จักคลิปยังเสียอยู่จ้ะ
หายไปหมื่นสอง นะ
จักคลิปยังเสีย
ห้าร้อยผู้ติดตามขึ้น
โอ้
อ่า
จักตะวัน
ใช่ <laughs> ศตวรรษหนึ่งโอ้โห ผมไม่รู้ว่าเบ็ดนี้มันลอกใหญ่หรือเปล่า
หาแม่ก่อนสิ ก็
อุ้ยใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ เบ็ดนี้ได้เบ็ดนี้ได้ทุกคนเบ็ดนี้ได้ ไปไปกันทุกคน ไปกันรีบกันแกนลิแกนรีบแกน รีบ เราตั้งอยู่สี่หมื่นกว่าเรือใครวะน่ะ เรือลำเล็กๆว่าจะแรงแต่ไม่แรงฮะสี่สิบกว่ากิโล ไปเลยโก้ อาราไพมาต่อการ ไปดีกว่า มาฮะมาต่อ มาต่ออะไรเราก็พาร์ทเดียวกัน ผมอาจจะลงคลิปช้าไปหน่อยนะฮะ ไม่ได้อยู่ในคลิปหาเบ็ดเบ็ดนี้นะครับ จำเลยว่าให้ถึงสามสิบแปด หายไปนานมาก จะได้มาลงอีกที ก็วันเสาร์ ผมไม่เอาแล้วนะเบ็ดแชมเปี้ยนใช้เบ็ดนี้ดีกว่า เบ็ดนี้มันก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าแค่ตกปลา กิโลไม่เท่ากันนี่ ของแชมเปี้ยนมันสองล้านใช่ไหม อันนี้เท่าไหร่ สี่แสน สี่แสนทุกคน
ฝนมาจังเย็น
ใช่ไหมว่าเพราะว่ามัน นี่ทุกคน คือยังไงอะ ดูจากสภาพเบ็ดนะทุกคน ความเร็วในการตกปลาก็ไม่เท่ากัน ความเร็วล้อ ไปทุกคนตกปลายาวๆ รู้ตัวอีกทีก็วันเสาร์แล้วทุกคน ไวมาก ตัวแล้วเนี่ย เลดมินนาว บอกว่าเลดมินนาวทำไมเป็นสีฟ้าวะ สีฟ้าหรือสีม่วงวะ ดูไม่ทัน เปลี่ยนเหยื่อก่อนทุกคน เหยื่อสาหร่ายก็ไม่มี ปลาจากพาร์ทที่แล้วทุกคน ได้อะไรมา มันจะพาร์ทที่แล้วดิ ตั้งแต่ช่วงต้นๆเลยอะ โอเม็ดข้าวแล้วกันไป ความยืดหยุ่นลบสามช่างหัวมัน ผมนึกว่าจะจบภายในอะไรนะ จะจบภายในตอนเดียว ไม่ฮะ มีแยกออกมา ผมก็จะเอาคลิปนี้ไปรวมกับเอเรื่องสามแปดนะครับ เพราะว่า ผมยังไม่ถึงเรื่องสามแปด ลงคลิปช้ามากเลยผม คลิปนี้ก็จะได้ดูช่วงเที่ยงนะคะ แต่ผมอัดตั้งแต่เก้าโมงครึ่ง ใครวะเนี่ย นี่มัน Impossible นี่หว่า หรือว่า Impossible ขึ้นไม่ได้ จมน้ำหายไปแล้ว In Invisible เขาคิดยังไงเอาเบ็ดอันนี้มาตกปลานี้เนี่ย ปลามันดิ้นมากๆเลยนะ ได้สามสี่แล้วทุกคน ใช้นี่ ริกโกบี้ คลิปเนี่ย ผมอัดตั้งแต่ วันอาทิตย์น่ะ ผมอัดตั้งแต่วันอาทิตย์นู่นน่ะ อาทิตย์ วันอาทิตย์ของอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ แล้วผมก็มาอัดวันเสาร์ของอาทิตย์นี้อ่ะ ก็คือช่วงนี้คือผมขี้เกียจ แล้วก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่าง เอาเฮ้ยหายไปแล้ว อืม ตกปลายาวๆ รัวแม่นเลยทุกคน <laughs> รัวมาก โลมาสีชมพู มันโลมาตรงไหนวะ ไม่มีปลามิติกออกเลยเหรอ อืม แกนบีฟเหลือตัวเดียว ที่ตั้งแกลนแกลบ แกลนแกลบตรงนั้นเปล่าวะ ตรงนั้นมันก็ชื่อแกลนเหมือนกันอะได้เหมือนกันแหละ ซูมออกนิดหน่อย ใช้เวลาทั้งหมดนั่นน่ะไปวาดหน้าปกทุกคน หน้าปกช่องเรา ผมหาหลายแบบมาก แล้วผมก็ได้เป็นแบบก๊อตจิตาฟ้า ทุกคนดูได้ที่หน้าปกช่องผมนะฮะ เป็นหน้าปกช่อง อือหือกำลังคิดอยู่เลยว่าจะมาตอนไหนมันมาแล้วทุกคน ดิ้นจังวะหานี่ อย่าดิ้นได้ป่ะหือ ดิ้นกูตบนะอิสลัดผัก อยู่นิ่งเข้าไว้ปลาเวน อยู่นิ่งกูจับมึงต้มแน่ นั่นไง จับทางได้ ไม่ได้สวบ อ๋อผมก็คลิปจะยาวเกินไปผมขอตัดไปแล้วกัน ตัดอีกแล้วนะฮะ <laughs> ผมขอตัดไปเลยแล้วกันฮะ โอเคฮะ ผมก็เวล 38 เรียบร้อยแล้วฮะ ทีนี้เราไปขายของกันฮะ ขายปลาทั้งหมด ว่าจะได้เท่าใด มีปลาจากหลาย อี พี มากฮะ ปลาอะไรวะเนี่ย สี่ร้อยกว่าโล หนึ่งจุดหกที ก็หนึ่งพันโล หนึ่งจุดศูนย์เก้าที ไปเกาะ For Second Show กันครับ ไปขายปลา มหาสมุทรชายฝั่ง ที่ถูกทอดทิ้ง ค่อยๆเลี้ยวทุกคน เดี๋ยวชนโขดหินเอาตายเอานะ มันไม่ตายหรอกทุกคน แค่เรือจะจม มันก็จะเป็นแบบผมตอนนี้ มันเลี้ยวไม่ไป ทุกคน มันเลี้ยวไม่ไป ปื๊ดขึ้นเนิน มันเลี้ยวไม่ไปทุกคน ค่อยๆเลี้ยว ถ้าแบบเป็นเรือแรงๆหน่อยก็จะทะลุไปเลยบินเลย ผมเคยเป็น บินเลยทุกคน บินขึ้นฟ้าเลย มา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 ขายปลากัน let's go let's go จะได้เท่าไหร่ทุกคน มาลุ้นกัน สาม สอง หนึ่ง ไป เท่าไหร เจ็ดหมื่น อู้เยอะอยู่นะ ผมซื้อเบ็ดแชมเปี้ยนได้เลยนะเนี่ย หาตังค์อยู่ห้าพัน ก็ได้นะทุกคน ผมไปหาตังค์ก่อน ผมไม่หาและอีกห้าพัน งั้นผมจบคลิปเพียงแค่นี้นะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะฮะ กด กระดิ่งด้วย เวลาผมลงคลิป บ๊ายบาย